นี่เห็ดฟางนะพี่น้องเห็ดฟางนะครับเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาโขลกให้ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้เลยนะครับ เราจะทำลาบ ปลาตองเจนะครับลาบปลาตองเจลาบเห็ดเจนี่แหละครับแต่ทำลักษณะคล้ายปลาตองก็เลยสมมติว่าลาบปลาตองเจนะครับก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือลาบเห็ดนี่แหละครับแต่รสชาติลักษณะมันจะคล้าย ปลาตองเนาะเนี่ยก็เลยเราก็ต้องเรียกว่าปลาตองเจนะครับลาบปลาตองเจเนาะ เห็ดนี้เลยนะครับเอาดอกบานๆได้เลยนะครับอันนี้ยังไม่แต่ไปตลาดไม่มีดอกบานอ่ะเราใช้ดอกบานนะครับจะดีที่สุดนะครับ นะครับเราก็ใช้แป้งตานี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับใส่ลงไป ปั้นน้ำให้แห้งนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็โขลกเลยนะครับ โขลกให้เขาละเอียดเนาะโขลกนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับผม ครับเราโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี เราใช้โขลกเอานะครับมันไม่เหมือนกับเครื่องปั่นนะเครื่องปั่นมันจะไม่เนียน แต่ถ้าเราใช้โขลกเอาเนี่ยมันจะเนียนเนื้อมันจะเนียนครับมันจะอร่อยมันจะดู คล้ายคลึงอ่ะ นะครับแล้วก็ตำไปจนละเอียดแต่ผมก็คงจะไม่ละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันต้องรีบทำให้ทันเวลานะแต่ถ้าทำละเอียดได้ดีมากครับมันจะเนียน ทำให้ละเอียดกว่านี้นะครับพอดีว่าเวลาไม่พอเลยตำไม่ละเอียดนะครับเราก็ผสมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนะครับให้มันขลุกขลิกนะครับ ให้มันขลุกขลิกใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าเพื่อให้เขาหอมเนาะแล้วก็คั่วไฟให้สุกนะครับคั่วไฟให้ใสเลยนะครับ ถ้ามันเหนียวเกินไปนะครับเราก็ผสมน้ำขึ้นมาอีกแล้วก็อย่าให้เหลวเกินไปถ้ามันเหลวเกินไปแล้วก็ผสมแป้งได้อีกครับปรับได้นะครับก็ปรับได้เนาะ นะครับ ส่วนผสมนะครับก็คือน้ำถั่วล้าแม่มะลินะครับมันจะได้หอมเนาะใส่นิดนึงนะไม่ต้องใส่เยอะใส่พอหอมเนาะแล้วก็ใส่เกลือสำหรับท่านที่ทานผงชูรสเจก็ใส่ผงชูรสเข้าไปสำหรับท่านไม่ทานก็ใช้แค่ฟ้าไทยอย่างเดียวก็พอนะครับ เราใส่นิดนึงนะครับถั่วล้าเพื่อให้หอมเนาะแล้วก็ใส่เกลือ หรือฟ้าไทยหรือผงชูรสเจก็ได้นะครับ จริงๆฟ้าไทยใส่มันจะไม่เหมือนเพราะเป็นกลิ่นเห็ดหอมนะครับเราใส่แค่เกลือ แค่นั้นก็พอนะครับมันจะ มีรสชาติ ที่คล้ายคลึงนะครับถ้าไปใส่ฟ้าไทยหรือผงซุปมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งมันจะไม่เหมือนนะครับเพราะไม่ได้กลิ่นเครื่องปรุงเนาะ คุณก็ใส่เกลือเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คั่วให้เขาใสนะครับถ้าเหนียวเกินไปข้นเกินไปแล้วก็ผสมน้ำขึ้นมาถ้ามันเหลวเกินไปแล้วก็ผสมแป้งเอาแป้งละลายน้ำก่อนค่อยเทลงไปนะครับ เวลาเราใช้คำข้าวเนี่ยนะครับข้าวเหนียวเนี่ยคุยเนี่ย <laughs> มันจะ ได้โอเคเลยนะครับผม เราก็เคี่ยวจนใสจนสุกนะครับ เมื่อสุกแล้วเขาได้แล้วเราก็มาผสมพริกผง แล้วมันก็มาปล่อยให้มันเย็นหน่อยนึงนะครับ มันเย็นหน่อยนึงแล้วก็ค่อยใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่ว นะครับ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกผงแล้วก็ใส่ผักหอมเปรย์และผักหอมป้อมนะครับ เราคั่วจนใสเลยนะครับ ต้องคนนะครับ เพราะเขาจะไหม้หม้อเนาะ เขาไม่เหนียวนะครับ เราก็ใส่ผสมแป้ง เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำได้นะครับ ให้เขาเหนียวใสอย่างนี้เนาะ นะครับ เราสามารถเพิ่มน้ำได้นะครับ ถ้าเหนียวเกินไปก็สามารถ เพิ่มน้ำได้ แล้วก็คนดูนะครับ ให้เขาใสเนาะ ถ้าเหลวเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะครับ มันก็จะ คุยไม่ขึ้นนะเอาข้าวเหนียวคุยไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าเหลวเกินไปแล้วก็อย่าเหนียวเกินไปเนาะ มันจะเป็นตับนะครับ มันจะตับจะเป็นก้อน โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยประมาณนี้ก็ได้แล้ว ครับผม เดี๋ยวค่อยปล่อยให้มันเย็นเนาะเราจะได้ปรุงอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับผม อันนี้หอมเปรย์หอมป้อม อันนี้หอมเปรย์อันนี้หอมป้อม อันนี้ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วนี่พริกป่นนะครับผม นี่เราก็จะคนเข้ากันเลยนะครับ ไม่ใส่มะนาวนะครับ ไม่ใส่มะนาวเนาะเขาจะไม่ชอบเปรี้ยวนะ แต่บางคนชอบเปรี้ยวก็ใส่ แต่นี่เขาไม่ จริงๆสูตรเขาไม่ได้ใส่เนาะ ครับ พริกเราเผ็ดนะครับ แต่มันไม่แดงไง แดงก็จะสวยงามนะครับ เห็นไหมเห็นแล้วครับผมลาบปลาตองเจนะครับ ลาบปลาตองเจ ข่าตะไคร้เก็บออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องคาไว้อย่างนี้เนาะเอาออกได้เลยนะครับ มันต้มสุกแล้วออกได้เลย นะครับแค่นี้แหละครับนี่ก็เป็นลาบถ้ามันจะนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมนี่คือลาบปลาตองเจนะครับ นี่นะครับ หน้าตาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับน่าทานไหมครับผมอร่อยมากเลยนะครับ สำหรับคนชอบนะครับ ลาบปลาตองเจครับผม